สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามีข่าวสำคัญนะครับเกี่ยวกับตัวอัปเดตของ Map Anime Vanguard เนี่ยที่ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็บอกว่ามันมีเรื่องปัญหาที่เขาไม่สื่อสารเรื่องวันอัปเดตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับในส่วนวันนี้เนี่ยเรามาดู status for the next update กันครับ status ก็คือสถานะของการอัปเดตในอัปเดตหน้านะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็แถลงออกมาครับว่าทำไมมันถึงช้าหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆนะครับโดยเราจะมาดูนะครับว่าความคืบหน้าของเกมในตอนนี้และสิ่งที่เราสามารถคาดหวังได้จากตัวอัปเดตเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูที่ส่วน status update ในช่วงอันแรกกันเลยดีกว่านะครับ We have expanded our development team by นะครับ อันนี้ผมจะสรุปรวมๆเลย มันคืออย่างแรกเนี่ยทีมงานพัฒนาเนี่ยครับได้มีการเพิ่มในส่วนของทีมงานใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับถึง สอง เท่าเลยครับในการจ้าง modeler นะครับ อันนี้ก็คือคนทำโมเดล animator นะครับคนทำ visual effect artist นะครับ แล้วก็นะครับ we are still looking for experienced developer to join team ครับ ก็ตอนนี้ยังหาตัว developer นะครับมาจอยทีมเพิ่ม ถ้าคุณเป็นคนนั้นนะครับ หรือว่าอยากแนะนำใครเนี่ยสามารถติดต่อได้ตรงนี้นะครับนะครับ Most gameplay mechanic that we had planned for the next update have been added, including new game mode with unique and rare reward นะครับ Gameplay mechanic ที่วางแผนไว้ในอัปเดตหน้านะครับ ตอนนี้ก็มีการเพิ่มเข้ามาแล้วครับ รวมถึงนะครับเกมโหมดใหม่ที่มีรางวัลครับเป็น rare reward นะครับ เป็นรางวัลที่ unique นะครับ เป็นรางวัลที่เฉพาะแล้วก็หายากนะครับ Paragon Mode นะครับ ตอนนี้ has been reworked for next update นะครับ Paragon ตอนนี้มีการนำไป rework ใหม่นะครับ จะมีการปรับ balance ขึ้นนะครับให้มันท้าทายขึ้นแล้วก็มีความแฟร์ด้วย โดย rework ตัวนี้ครับจะมีการเพิ่มตัวการ์ดนะครับ เพื่อทำให้มันน่าสนใจมากขึ้นครับ ก็คือการ์ดที่เราเลือกเนี่ย พวกศัตรูตายศัตรูศัตรูตายแล้วแยกร่างเลือดเด้ง หรือว่าศัตรูเลือดหนาขึ้นวิ่งเร็วเนี่ยครับ อันนี้คือการ์ดนั้นก็อันนี้บอกว่ามี modifier อันใหม่นะครับ ก็เราก็คาดหวังนะครับว่าจะมีการ์ดอันใหม่มา Biggest hurdle left is adding on new unit นะครับ ส่วนนี้เนี่ยผมขอเอาไว้น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในประเด็นของคลิปนี้แหละว่าทำไมนะครับอัปเดตมันถึงช้าแล้วก็มันมีปัญหาตรงส่วนไหนนะครับ แล้วก็มาเราไปดูดีกว่า Biggest hurdle left is adding on new unit นะครับ ก็คืออุปสรรคใหญ่ที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือการเพิ่มตัวละครใหม่นะครับ ก่อนที่จะปล่อยเนี่ยเราไม่ได้มีbudget นะครับ ไม่มีงบที่จะจ้างครับใครมาช่วยนะครับ and have only started looking for people now ครับ ตอนนี้ก็เริ่มหาแล้วครับ เรามีแค่คนเดียวที่เป็น modeler ที่ทำทุกๆอย่างเกี่ยวกับการปล่อยตัวละคร which was completely unsustainable ครับ ก็มันไม่ยั่งยืนเลยครับ ก็คือมันมีความ delay เนี่ยเพราะเขาทำงานอยู่คนเดียวครับ มันเป็น workload ที่ค่อนข้างหนักนะครับ We have a lot of unit enemy model V F X animations and sound effect left to add นะครับ ก็ยังเหลือการเพิ่ม unit ใหม่ ตัวโมเดลศัตรูนะครับ visual effect ตัว animation นะครับ แล้วก็เรื่องของ sound effect นะครับ เหลือที่จะต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ We apologize for the time this update has been taking นะครับ เราขอโทษสำหรับเวลานะครับที่ใช้ไปสำหรับการอัปเดตตัวนี้นะครับ แต่ว่านี่คืออัปเดตหลักครั้งแรกของเรานะครับ แม้ว่าจะมีการใช้เวลามากในอัปเดตนี้ แต่ก็ขออภัยด้วย การอัปเดตครั้งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่เขาต้องทำการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงครับ figure a lot of things out ครับหลายอย่างเลย Which has been a new experience for all of us ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับพวกเขานะครับ We have sat in a bunch of meeting with Roblox platform engineer นะครับเขาได้ไปนั่งพูดคุยนะครับกับตัวฝั่ง engineer ของ Roblox นะครับเกี่ยวกับปัญหาผู้คนทำการ botting นะครับแล้วก็ macro botting คือการ ปล่อยบอท เอ เอฟ เค นะครับ ปล่อยบอท เอ เอฟ เค คือที่มีหลาย account เลยครับ แล้วก็การใช้ตัวมาโครครับ to how our game cause the platform to break นะครับรวมถึงการที่เกมเนี่ยครับมีการทำงานจนแบบมีปัญหาที่ยังแพลตฟอร์มได้ครับ มีการ crash อะไรอย่างนี้ครับ และจะเป็นให้ฝั่ง engineer ครับต้องเข้าไปดูตัวปัญหาตรงนั้นครับ แล้วแล้วก็คุยกับในส่วนของพวกเรา ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เราพูดกันบ่อยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เรา developer นะครับเป็น active listening นะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างรับฟังนะครับ to community and discussing what we can do better for future update นะครับ พวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังตัวส่วนของข้อเสนอจากฝั่ง community เสมอนะครับ แล้วก็การพิจารณาวิธีการที่จะปรับปรุงนะครับ ให้อัปเดตเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ better for the future update เพื่ออัปเดตที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ To clarify some other thing about the update นะครับ ก็เพื่อเคลียร์นะครับกับ ส่วนต่างๆของเกี่ยวอัปเดตนะครับ เราไม่มีวันอัปเดตที่แน่นอนที่เราสามารถให้ได้ตอนนี้นะครับ เราจะ make sure ก่อนครับว่าทุกอย่างนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว และให้ tester นะครับไปเล่นมันก่อนภายใน few day ครับ เล่นมันก่อนสักวันสองวันนะครับ ก่อนที่จะปล่อยมัน tester มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่เล่นในตัวอัปเดต ศูนย์จุดห้า ไป ซึ่ง which caused a lot of stress for everyone involved นะครับ ซึ่งนะครับสร้างความเครียดให้กับทีมงานอย่างบ้าง รวมถึงตัวระบบ platform engineer หลายๆคนด้วย เราจะทำให้ดีที่สุดครับในการปล่อยตัวเกมออกมาในเวลาที่ดีนะครับ ไม่ใช่เวลาที่ผู้คนส่วนใหญ่นะครับไปนอนกันแล้ว ผมสัญผมสัญญาไม่ได้หรอกครับว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ แต่ว่าซึ่งเราคำนึงถึงปัญหาตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับในแผนระยะยาวของเราโดยสรุปเนี่ยครับในส่วน status update ตรงนี้เนี่ยจะนำเสนอเรื่องของการที่ทีมงานบอกว่าปัญหาใหญ่เนี่ยมันคือที่ เขาเนี่ยขาดคนครับมีคนไม่พอในหลายส่วนนะครับนั่นก็คือคนในส่วนของการทำโมเดลในการเพิ่มตัวละคร unit ต่างๆเนี่ยซึ่งมีอยู่แค่คนเดียวครับแต่ตอนนี้ก็ได้มีการทำการจ้างเพิ่มครับแล้วก็ขยายทีมเพิ่มขึ้น แล้วก็กำลังมองหาตัว developer เพิ่มขึ้นที่จะมาทำงานด้วยนะครับ ในส่วนปัญหาตรงต่อมาเนี่ยก็คือมันเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ใช้เวลานานมากๆเลย แล้วก็ได้นำเสนอมุมที่ได้มีการไปคุยกับตัว engineering ของตัว Roblox เลยนะครับแพลตฟอร์มนะครับของแพลตฟอร์ม Roblox ว่าปัญหาเกี่ยวกับการบอทมาโครเนี่ยทำให้เกมมัน crash หรือว่าระบบเนี่ยมีปัญหาทั้งหมดนะครับจากที่ผมฟังมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยจากที่ผมฟังมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างเข้าใจนะครับว่าการที่ขาดคนเนี่ยมันทำให้แบบเวลาเนี่ยมันสูงขึ้นไปครับแล้วภาระของงานเนี่ยที่ไปหนักอยู่คนเดียวเนี่ยมันสูงมาก ตอนนี้ก็มีการขยายตัวของทีมเพิ่ม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วเราก็สามารถคาดหวังตัวเกมตัวนี้ได้ว่ามันจะมีความเร็วที่มากขึ้นไปมากกว่านี้ครับในการพัฒนาแล้วก็เพิ่มส่วนต่างๆเนี่ยจากที่เราได้ดูเนี่ยก็มีการ rework ตัวโหมด Paragon และแล้วก็มันอีกส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกเพิ่มเข้ามาครับในส่วนของโมเดลศัตรูอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้เนี่ยอาจจะไม่นานมากครับแล้วก็การเพิ่มโมเดลนะครับพวก Animation Sound Effect แล้วก็ Visual Effect รวมๆเนี่ยอันนี้อาจจะใช้เวลาประมาณนึงเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็มีคนเพิ่มแล้วน่าจะเร็วขึ้นนะครับคุณที่เห็นยังไงกับตัว Status Update ที่เราได้เห็นในตอนนี้ครับก็ลองคอมเมนต์มาดูครับผมจะมาดูในส่วนต่อไปกันเลยคือส่วนนี้ครับที่พูดถึงเรื่องของ Captcha นะครับแล้วก็ Macro นะครับอันนี้ครับ some people think we gonna add นะครับอันนี้ก็มีหลายคนนะครับคิดว่าเราจะทำการเพิ่ม Captcha ครับ Captcha คืออะไร Captcha นะครับก็คืออันนี้ก็คือการ ตรวจนะครับว่าเรายังอยู่กับตัวเกมไหมเราเป็นมนุษย์หรือเปล่านะครับ ที่เราได้เห็นกันในการสร้างรหัสอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือ captcha นะครับคือการพิมพ์นะครับตัวอักษรอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นการเลือกรูปภาพทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่า captcha นะครับแล้วก็การทำให้มาโครเนี่ยสามารถแบนได้ครับอ่าผมขอเขียนตรงนี้ครับ เราเชื่อว่าการตรวจสอบนะครับแล้วก็แบนมาโครเนี่ยเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่ายังไงเนี่ยผู้เล่นเนี่ยก็ยังหาวิธีใหม่ๆนะครับมา impossible นะครับคือเป็นไปไม่ได้เลย ผู้คนเนี่ยก็จะหาวิธีใหม่ๆนะครับมาทำให้มันผ่านไปได้แล้วก็หลีกเลี่ยงไปได้อยู่ดีนะครับพวกเขาไม่ต้องการใช้เวลาไปกับการแก้ไขปัญหานี้โดยตรงนะครับ We believe that the better solution would be simple make the game more fun to play ครับเขาเชื่อว่าวิธีที่ง่ายที่สุดครับเป็น solution ที่ดีที่สุดก็คือการทำให้เกมนะครับมันสนุกที่จะเล่นนะครับ ผู้คนนะครับในปัจจุบันเนี่ยใช้มาโครเพราะตัวของเกมนะครับมันค่อนข้าง grind หนักเลย แล้วก็เป็นอะไรที่เล่นซ้ำเดิมๆครับแล้วก็น่าเบื่อในแผนของเรานะครับก็คือการทำให้เกมนะครับมัน enjoyable นะครับมันน่าสนุกในการเล่นมากยิ่งขึ้นครับที่คุณเนี่ยจะเล่นมันมากกว่า ยี่สิบ นาทีแล้วผู้เล่นนะครับสามารถรับรางวัลได้โดยที่ไม่ใช้เวลานะครับมาโครทั้งคืนนะครับการเพิ่ม captcha นะครับหรือว่า macro detection script นะครับมันทำให้เกมเนี่ยมันค่อนข้างน่ารำคาญสำหรับทุกคนนะครับ We don't want our non-macro player to be suffer as a result นะครับเราไม่อยากให้ผู้เล่นที่ไม่ใช้มาโครนะครับต้องมาทน suffer ทุกข์ทรมานกับผลลัพธ์ตัวส่วนนี้ครับเราได้วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วครับว่าเราจะทำให้เกมนี้ดีสุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วย Also, yes, we are also aware of user having a hard time to gain evo item without resorting to macro นะครับ เราทราบนะครับว่ามีผู้คนเนี่ยครับที่มีปัญหาแล้วก็ใช้เวลาอย่างยากลำบากนะครับในการหาตัวไอเทม evo นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ macro ในอัปเดตหน้านะครับ เราจะ a new gameplay feature to help with this as well นะครับ เราจะทำตัว gameplay feature นะครับที่จะช่วยพวกคุณตรงปัญหาส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็คงจะมีวันนี้ครับ โดย สอง ส่วนนี้ ในความเห็นของผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการที่นะครับว่า better solution ของเขาเนี่ยครับคือการทำให้เกมเนี่ยมันสนุกมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ทำให้เรื่องของการ grind นะครับมันไม่ได้น่าเบื่อแบบไม่ได้ boring ที่แบบว่าเราต้องเล่นแบบเล่นอะไรเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับมันทำให้คนเบื่อเร็วนะครับแล้วก็กว่าจะได้ของนะครับมันกินเวลามากจริงๆถ้าเกิดไม่ได้ใช้มาโครหลายคนเนี่ยไม่ได้มีเวลามากในขนาดนั้นนะครับการทำให้เกมมันสนุกขึ้นนะครับเพื่อลดการพึ่งพาตัวของมาโครเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับเพราะว่ามาโครเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่แก้ได้ยากนะครับถ้าเกมสามารถทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถสนุกได้โดยที่แบบได้ของต่างๆโดยที่ไม่ต้องใช้มาโครนะครับเกมได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับก็ใครคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับมันเป็นการแปลสดแล้วก็สรุปของผมเลยนะครับบางคำเนี่ยผมอาจจะตัดข้ามนะครับเพื่อรวบรัดให้มันฟังแล้วก็จับใจความได้ง่ายๆนะครับพวกคุณก็สามารถฟังผ่านไปได้เลยโดยถ้าเกิดมีการแปลไหนที่คำไม่ได้สวยหรือว่าผิดพลาดไปนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมจะนำไปปรับปรุงแล้วก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณรับชมครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยคอมเมนต์ด้วยบ๊ายบายครับ